เข้าเต็มหน้าเลยครับเอาละครับมาแรงเหมือนกันครับเดชบางขังขู่เลยครับขู่เลยครับหล่นไม่หล่นหล่นไม่หล่นครับยังเมาอยู่ครับ หลิวโดนพลาดแล้วนะครับเอาครับ ฟันแล้วไปแล้วเมาแล้วอยู่ไม่อยู่แม่ โอ้โหร่างกายอย่างที่เรียนไว้นักมวยจีนนี่หินจริงๆครับ แต่ว่าครับดูครับโชว์มันหน้ากระแทก back kick โดนบวกหมัดโอ้โหหันมาเจอจิ้มซ้ายเข้าไปครับ
โอ้ต่อยขู่นะครับตอนนี้ครับเดชบางขังหมัดหน้า
ทางด้านของหลิว แม่
หลิวเดินเข้ามานี่ต้องระวังนะครับ
เอาครับ มีกฎกติกาเตะขวาต่อยขวาหลิว back kick เอา อย่านิ่งนะครับ
อ้าว
อ้า วมานอนหลับอยู่หน้าผู้บรรยายนี่ครับ นาทีนี้เอาตัวรอดเป็นยอดดีแต่ว่าจะรอดหรือไม่รอดครับ เมาแฟดเมาแฟดครับเอาครับล้มลงไปครั้งหนึ่ง
มีแววว่าจะล้างตาได้สำเร็จอ้าวแม่ back kick ครับโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
โอ้ยโดนอีกแล้ว เอาละครับอ้าวอ้าวโมโหแล้วครับเดชบางขังไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับแต่ว่านาทีนี้ โอ้โหหลิวหลิวยำใหญ่ใส่สารพัดครับ เอาครับสุดไปครั้งหนึ่งครับเดชบางขังไหวไม่ไหวครับ เป็นนับ อีกหนึ่งนับครับยกที่สาม
โอ้ดูใจแล้วครับดูใจเดชบางครั้งแล้วก็หลิวเหมาตงอ้าวลูกนี้โดนผลักล้มลงไป
เอาละครับ เมืองบุรีรัมย์เมืองกีฬาเมืองมวยโอ้โหตัดลำตัว
โอ้โหต่อยลำตัว
โอ้โหน่ากลัวมากครับ
อยู่ไหมครับอยู่ไหม
น่ากลัวมากครับอาวุธของหลิวนาทีนี้แต่ก็ต้องชื่นชมเดชบางขังครับพยายามกัดฟันครับ เอาครับการคอมีไหมครับทีเดียวหนักๆครับเดชบางขัง ไม่แต่ว่าหลิวครับย่ำเลยครับ
เอาละครับตอนนี้เดินลุยต่อยหนักโอ้โดนลำตัวไม่ไหวครับ ต้องยุติการชกเลยครับ
โดนไปหลายตุ๊บครับ back kick เข้าไป
และพยายามจะสู้นะครับแม่แต่ดูครับพายุหมัดของหลิวเหมาตงครับชุดนี้อัดเข้าไปลำตัวครับโดนลำตัวนะครับยืนไม่อยู่
แม่พยายามจะกัดฟันครับแต่ว่าสุดท้ายครับ โดนยุ้งข้าวโดนชายโครงครับ จังหวะหายใจไม่ทันครับโดนหนักจริงๆครับ วันนี้เดชบางขังเองก็มาดีครับนี่ครับซ้ายตัดลำตัวลูกนี้ครับ นั่นครับซี่โครงซี่สุดท้ายครับซ้ายตัดทีเดียวครับโอ้โห จบเลยครับ ต่อยแรงจริงๆครับลูกนี้ครับ ดูครับ วงใน
โอ้โหกระชากมาเสียบ
สับอีกทีหนึ่งแทงอีกดอกหนึ่งไหวไม่ไหวครับ
สุดรักวอแพงวิเศษยิมพบกับมุมน้ำเงินมดไครูจากบรูไนครับร่วมกันได้ทุกเวลาครับ โอ้โหแข้งขวาครับหน้า
แพทย์สนามหมอสนามมืออาชีพ สอยแผลกันทุกวัน
จะเอารางวัลพิเศษครับ ตีประกบตีโอ้โห
โอ้ย ขีบแล้วสับ ขีบแล้วงัด กันเป็นหรือเปล่าครับเอาแล้วครับ
ยังไม่แตกนะครับอ่าใจเย็นครับใจเย็น อ้าวโหโดนสับครับสุดรักครับสับเต็มๆนะครับ
ดูให้ดีครับมาคุณมารุดเรียกเลือดใช่ไหม เรียกเลือดใช่ไหม วงใน
โอ้โหกระชากมาเสียบ
สับอีกทีหนึ่งแทงอีกดอกหนึ่งไหวไม่ไหวครับ ไม่ไหวครับดูอาการแล้วโดนหนักเหลือเกินครับ โอ้โหเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้ากิโลกรัมชั่งเมื่อวานนี้ ไหวไม่ไหวครับ อ่าครับ
ไม่ไหวครับแม่ก้นหนักครับกระชากมาเสียบโอ้โห
โอ้
วันนี้น็อกกันด้วยเข่าแล้วนะครับสองคู่ครับ นี่ครับฟันศอกเข้าไปก่อนครับแล้วก็ตามด้วยเข่าครับ
โอ้โหแต่ละดอกแต่ละลูก เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้ากิโลกรัมชั่งเมื่อวานนี้ครับแล้วมันจะฟูขึ้นขนาดไหนครับเนื้อตัวน้ำหนักได้พักผ่อนเต็มที่ครับ
โดนซ้ายเยอะๆนี้ต้นแขนนี่แดงครับโอ้ยลูกนี้ครับ ซีเกมมอการกีฬา